ของแม่ก็เพิ่งเป็นนะแม่เนาะ
ตัวนี้มันล่าช้าเขา
เป็นหลาหมู่
เป็นหลาหมู่ หมู่เขาเป็นจุว่ามันก็พวกมาเป็นนี่ล่ะ อาทิตย์ที่สอง อีแม่นั่นเด้ อีซุ่มนี่กำลังเห็นอาทิตย์วังหัน อาทิตย์ที่ผ่านมา สองสามมื้อนี่มันก็
ตัวเป็นแม่ แม่ได้จับแยกคอกบ่ หรือว่ารวม
บ่ได้จับ รวมอยู่นำกัน เงินหลายเด้ ค่ารักษา
แม่น แม่น
เงินหลาย เออ ค่ารักษาตัวหนึ่ง
เป็นบ่เป็นก็เหมือนหลายเพราะว่าบ่เป็นก็ต้องฉีด
เออ เออ
คือกันนะแม่เนาะ
คือเก่า แต่ว่ามันก็ดีอยู่ตัวที่ว่าของเฮาบ่เป็น เฮาบ่ได้ซ้ำยาดู บ่ต้องตกใจดอก มันก็เป็นกันทั่วไป
ครับ
กะผู้เป็นน้อยเป็นหลาย ผู้เป็นค่อยเป็นเบาเนาะ แต่สิว่าจั่งใด
ครับ
ก็คอยเบิ่งดูแลไป รักษาไปเรื่อยๆ มันถืกยาเดี๋ยวก็หาย
สวัสดีครับพี่น้องครับ บ่าวหนุ่ม channel มาแล้วครับผม มื้อนี้โรคระบาดมันลามมาฮอดงัวฝูงเลยนะครับเนาะ ใส่แม่ใส่ เดี๋ยวสวัสดีแม่ก่อนครับ แม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มากับเขาครับ
มา มันเป็น มันมาฉีดยา มันก็ไปในเส้นเลือด เส้นเอ็นมันน่ะ
อ๋อ ตุ่มตะขางนะแม่เนาะ
เออ
มันเป็นได้จักมื้อเลยแม่นี่
เป็นได้ โอ้ย คันสิว่าจักมื้อมันก็หลายมื้อ
บอกดังๆ เลยแม่ เพิ่นบ่ได้ยิน
เออ มันเป็นมาได้หลายมื้อแล้วล่ะ เพราะว่าแต่กี้มันเป็นไข้ซื่อๆ มันบ่ทันมีแผล
พออาทิตย์ยังครับ
มันก็ได้เลยอาทิตย์แล้วล่ะ
บ่
เออ แต่มันก็อยู่นำมัน
ตัวใดเป็นก่อนหมู่แม่
กับมันนี่ติ
ตัวนี้ก็เป็นก่อนหมู่
เริ่มต้นอีหลีนะ ตำบลเฮามีงัวเบาบีเด้อ งัวนาบี เป็นก่อนหมู่
ครับ
แล้วก็มา มันก็ไปทั่วจัง เดินเติบจังมาเห็นของงัวนี่ เออ โรคตัวนั้นกระจายไปไกลแล้ว มันก็พวกมาเห็น แต่ว่า
แล้วที่นี่แม่เฮ็ดจั่งใดแม่ ยามมันเป็นแม่ แม่คุมจั่งใด งัวหลายตัวแม่
เอายามาพ่น แล้วก็ฉีดวัคซีนนำ ก็ป้องกัน
ฉีดตัวที่ยัง ยาโรค ฉีดตัวที่ยังบ่ทันเป็นก่อน
ไปฉีดนำกันหมด
ฉีดกันหมดเลย
จ้ะ
อ๋อ ฉีดตั้งแต่มันยังบ่ทันเป็นหมดบ่แม่
ฉีดตั้งแต่วัคซีนก็ฉีดก่อนนั้นก็มี
อ๋อ แสดงว่า
มาเป็นนี่ฉีดแต่ตัวมันเป็น
อ๋อ ที่แรกน่ะฉีดยาธรรมดาก่อน ฉีดยาฆ่าเชื้อฆ่าหยังก่อน เออ ยาฆ่าพยาธิก่อน ที่นี่พอแต่มันเป็นแล้วก็มาฉีด
ป้องกันโรค
ป้องกันโรค ฉีดวัคซีนนี่ วัคซีนนี่ฉีดตัวที่มันบ่ทันเป็น
กะตัวใดมันจับง่ายก็ฉีดหมด ตัวใดบ่ฉีดบ่ได้ก็คือบ่ต้องฉีด ฉีดให้หมดซุโต ป้องกันไว้หมดอยู่
ตัวมันเป็นก็ฉีด
ฉีด ตัวบ่เป็นก็ฉีด
แต่ว่าเห็นหลายคนเพิ่นบอกว่าวัคซีนนี่ฉีดตัวที่มันบ่ทันเป็นนี่แหม ตัวเป็นแล้วมันฉีดมันก็บ่ได้ผลเด้เขาว่า
เขาก็บอกจั่งซั้นล่ะ แต่ว่าเอื้อยนี่
อยากฉีด
ป้องกันไว้ก่อนแล้ว
อยากฉีด อ๋อ ฉีดก่อนหน้านี้แล้ว
แต่ว่าเพิ่นก็มาฉีดอีกตอนมาเป็นเพิ่นฉีดไปอีก
ฉีดอีก
เพิ่นป้องกันไว้อีก แต่มันก็บ่ลาม มันก็คืออยู่นำอยู่สองสามโตอยู่
เฮาเอามาล่ามจั่งซี้มันติดหมู่บ่แม่ หรือว่าเฮาบ่ได้ไปล่ามทางอื่น เฮาล่ามลัดโคกมาบ่
ย่างมาแต่
อ๋อ เพิ่นบ่ได้เอามาในบ้านได้แม่เนาะ
บ่
แม่ยังไล่มาทางป่าพี่น้องครับ
จ้า ไล่มาในโคก
แต่ยามกลับก็ไล่ถ้ากลับทางเก่า
ก็ไปทางนี้ล่ะ มาจากเก่า
อ๋อ
คันว่ามันเป็นนั่น มันบ่ได้เป็นเกิดในโตงัวนำเอาไปเด้ มันมีโตแมงนำไป
นำไป คือว่าที่นี่ มาเที่ยวก่อนมันบ่มีนะแม่เนาะ
เออ มาเที่ยวนี้มันมี โตแมง โตแมงมันนำพาเชื้อโรคไป
พี่น้องครับ เป็นตุ่มใหญ่นะครับเนาะ เพิ่นเลี้ยงงัวประมาณ 10 กว่าโตนะครับเนาะ มาเที่ยวก่อนมาทำให้โหลนะครับผม ตอนนี้ลามแล้วครับพี่น้องครับ แต่ว่าก็ มันก็บ่ได้เป็นหลายนำเนาะแม่
บ่
บ่ได้มีตัวเป็นแฮง
มันก็มีอยู่สองสามตุ่มต่อโตนี่ ที่นี่มันก็
เอา ตอนนี้งัวเป็นทั้งหมดจักโต
มีอยู่สามโต
สามโต
พู้นแม่เหลืองๆ หนึ่ง
ครับ แต่ว่าหางบ่มีตัวใดเป็นแฮงเนาะแม่เนาะ
บ่ อาการบ่รุนแรง แต่ว่าของหมู่เพิ่นอาการรุนแรงแท้สู่คนอยู่
ครับ แต่ว่าเป็นมึงว่ามันก็ไข้แน่ขึ้นแล้วล่ะ
จ้า ดี
ตุ่มแตกตุ่มอยู่บ่แล้ว
จ้า
ของแม่ก็เพิ่งเป็นเนาะแม่เนาะ
ตัวนี้มันล่าช้าเขา
เป็นหล้าหมู่
เพราะว่าเป็นหล้าหมู่ หมู่เขาเป็นคือว่ามันก็พวกมาเป็นนี่ล่ะ อาทิตย์ที่สอง อีแม่นั่นเด้ อีซุมนี่กำลังเห็นอาทิตย์หว่างหั้น อาทิตย์ที่ผ่านมา สองสามมื้อนี่มันก็
ตัวเป็นแม่ แม่ได้จับแยกคอกบ่ หรือว่ารวม
บ่ได้จับ รวมอยู่นำกันหมด
มันแยกบ่ได้ มันหลายโตแม่
คันว่าแยกก็บ่ถืก เพราะว่าหมู่ตาเฮาบ่ได้อ้อมตาข่าย
มันก็มีผลคือเก่า
มันก็ผลกระทบคือเก่า เพราะว่าตัวแมงมันนำมา
อ๋อ เฮาก็รักษาเอาละ
จ้า
อาศัยว่ามันเป็นบ่แฮง
จ้า อาศัยว่ามันบ่เป็นรุนแรง เฮาก็พ่นยาอันที่ว่าอีหยังก็ ขวดละ 800 นั่น ชื่อมัน
ไซพัดบ่
เออ นั่นล่ะ
แต่ว่าบางคอกแม่ขนาดแอมนะ แอมแล้วก็ยังเอาบ่อยู่
เอาบ่อยู่ แมงเอาเข้าไป
นะครับ มันต้องรักษา
เพราะว่ามันได้เป็นแล้ว
เป็นแล้วค่อยรักษาเอา เป็นรักษาเป็นโตๆ ไป เอาไง
เออ ตัวนี้ของเอื้อยนี่ผลกระทบมันสิเป็นในตัวใดก็บ่ฮู้ ที่ว่ามันบ่นำเชื้อโรคหนัก หนึ่ง หว่านปูน ปูนขาว แล้วก็พ่นยา แล้วเอาขี้ออกจากคอก แล้วเอาแกลบมาลงใหม่ ก็มันก็อยู่ของมันมาเรื่อยๆ ครับ ก็พออยู่อยู่ แต่ว่าคอกอื่นบ่เกี่ยวกับแกลบกับขี้ เพิ่นก็เป็น แต่เพิ่นสิเป็น มันก็แล้วแต่ อีกอย่างเราก็ฉีดวัคซีนป้องกันไว้เรื่อยๆ
เอาง่ายว่าของแม่มันมีวัคซีนอยู่แล้วก่อนหน้านี้แล้ว
ฉีดวัคซีนไว้อยู่แล้ว
มันเป็นมันก็เลยบ่ได้เป็นแฮง
จ้า เพราะว่าวัคซีนป้องกันต้านได้นะ
ครับ แล้วก็ที่นี่มันก็เป็นหล้าหมู่แล้ว คือว่า
จ้า
ในมุมมองผมเนี่ย เพราะว่าเชื้อโรคมันอ่อนตัวลงเลยเด้
จ้า มันอ่อนตัวลงแล้ว เพราะว่าซุมนี่มันกำลังมา
มันถืกยา มันก็อ่อนตัวแล้ว จ้า เพราะว่าแต่ก่อนนี่ แต่ก่อนมาใหม่ๆนี่เป็นแฮง
เออ แต่ก่อนมันบ่ทันมียาป้องกันอยู่
คอกได้เป็นคือเป็นลามมาโตเลย
เป็นลามหมดเลย ถืกคอกเป็นแฮงนั่นเกือบตาย ของอันนี้นาบีนั่น ฉีดยาหมด
ของนี่คือของไอ้ ของพยาบาลนี่ก็
เออ
ลงขา
พ่อใหญ่หวันน่ะก็ลงขา แม่ใหญ่ทุ่มนี่ก็ลงขา เออ
บัดทีนี้พอแต่ละหลังมาเนาะพี่น้องเนาะ ก็สังเกตนะครับ ผมสังเกตมานะครับเนาะว่าหลายๆตัวพี่น้องที่ติดช่วงนี้นะครับผม ติดช่วงหลังนี้สิเป็นบ่หลายนะครับเนาะ เป็นตุ่มสองตุ่มเนาะแม่เนาะ
เออ มันก็
ผมมองถึงว่าวัคซีน เพราะว่าผมมองว่ายานี่ไอ้โรคนี่มัน
อ่อนโตลง
ถือวัคซีนมาชื่อว่าตัวมันติดเนี่ยมันถือวัคซีนแล้วแม่นบ่ ทีนี้มันก็สู้กับวัคซีนพี่น้องครับมันก็เฮ็ดให้โรคมันอ่อนตัวลงนะครับเนาะ
มันป้องกันได้เพิ่นก็เลยบ่ให้ตื่นเต้น
ถามว่าติดง่ายบ่ติดง่ายแล้วติดง่ายแต่ว่าก็
กินง่าย
ความรุนแรงอ่อนลงแล้ว
เออแต่เราป้องกันทันไง ฉีดยาป้องกันให้เขาทันคือว่าฉีดวัคซีนก่อนหน้านั้นแล้ว
ครับ
ซุปีเอื้อยเลาก็ฉีดวัคซีนเลาบ่เคยขาด เลาบ่ให้ขาดวัคซีนมีปีนี้ล่ะบ่ทันได้ฉีด พอดีลูกมันก็มาเลาก็จัดการเลยเพิ่นให้ยาสามอย่างบ่
ครับเอาง่ายๆว่าแต่ก่อนช่วงแรกที่มันมานี่ที่ว่าบ่ทันมียาหยังมาฉีดจักคนเลยนี่คือว่า
มียาป้องกัน
ยาโรคนี่มันบ่ทันถูกยา
เออเออมันบ่ทันรู้ตัวยา
มันเลย มันเลยรุนแรง
เออมันเลยหนัก
มาพอที่นี่โรคมันเป็นปั๊บมัน ตัวงัวนี่มียาฉีดแล้วปั๊บ
เออมันก็ลง
เป็นปั๊บมันก็มีเชื้อโรคอยู่แต่มันหั้งอ่อนตัวลงเนาะแม่เนาะ
อ่อนโตลง เออเอออ่อนโตลงแล้ว เออ ของเอื้อยนี่15โตมันก็เป็นอยู่3โต
ของหมอน้อยก็เป็นของหมอน้อยๆเนาะ <laughs> ผมไปถ่ายอยู่ว่าหมู่ก่อนนี่
เออหมอน้อยน่ะก็เป็น เออเป็นในขา
ครับ
เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ออกคอกบ่ได้ไปไสเดะนั่น
แต่สำหรับแม่นี่บ่ตกใจได้แม่เนาะ
บ่ตื่นเต้นเพราะว่า
เพราะว่ามันเป็นหลาคือว่าเห็นมาแล้วก็ เห็น
เห็นของคนอื่นเขาหลายแล้วก็เลยบ่ตื่นเต้นเพราะว่าหยังมันมียาป้องกันอยู่แล้วเขาก็
แล้ว
บ่ว่าสิบ่กินหญ้าเขาก็กินหญ้าของเขาอยู่นะ
แล้วของแม่ก็เป็นบ่หลายก็เลยบ่ได้ตื่นตระหนกหยัง
เออมันก็บ่ตื่นเต้นแรง
ถ้าแม่เป็นช่วงแรกนี่แม่คือสิคิดหนักเนาะ
คิดหนักเพราะว่ามันหลายโตจักสิเฮ็ดจั่งใดหมดเงินหลายเดะค่ารักษา
หลายโต แม่นๆอยู่
หมดเงินหลายเออค่ารักษาตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
เป็นบ่เป็นก็หมดหลายเพราะว่าบ่เป็นก็ต้องฉีด
เออ เออฉีดไว้คือเก่าแต่ว่ามันก็ดีอยู่ตัวที่ว่าของเราบ่เป็นเราบ่ได้ซ้ำยาดู๋
คือกันเนาะแม่เนาะ ครับ
ถ้าเราเป็นเราสิได้ซ้ำยาอยู่เรื่อยๆน่ะมันตกเข็มหนึ่งหรือสองเข็มนี่มันสิ300-400เงิน
เราบ่เป็นเราก็สิฉีด
เออแต่เราก็โชคดี
เราอาจจะฉีดแบบอาทิตย์เดือนหนึ่งเทื่อหนึ่งหรือว่า
อืม
คือว่า บ่ได้ฉีดถี่เด้แม่เนาะ
เออเอื้อยเพิ่นพ่นยาเอา เอากล่องฉีดเข้าหั้นมาพ่นเอา พ่นใส่ขาใส่ลำตัวใส่คอกใส่หยังให้มัน
ครับ
กันแมงมาจับคอก
ครับโอ้จะได้ก็สู้ๆด้วยแม่เด้อเอาให้แม่อันนี้ให้แม่กล่าวให้กำลังใจพี่น้องเพิ่นที่ว่าเพิ่นเป็นได้แม่
อืม จ้า ว่าจั่งใดล่ะเว้าบ่เป็น
เว้าแบบเป็นกำลังใจให้ผู้เป็นนะผู้เป็นแห้งนะ
<laughs> ย้านเพิ่นว่าตั๋วเพิ่น
แต่บอกว่าให้เพิ่นสู้ๆว่าซั่นแม่เอาว่าไป
สู้ๆบ่ต้องตกใจดอกมันก็เป็นกันทั่วไป
ครับ
ก็ผู้เป็นน้อยเป็นหลายผู้เป็นค่อยเป็นเบาเนาะจักสิว่าจั่งใด
ครับ
ก็ค่อยเบิ่งดูแลไปรักษาไปเรื่อยๆมันถูกยาเดี๋ยวก็หายดอก
เนาะแม่เนาะ
จ้าขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับผม ครับพี่น้องครับมากับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ นี่ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับผมคลิปสั้นๆนะครับเพราะว่า
<laughs> มันลอยแม่บอกแม่
วัวฝูงนี่เพิ่นมาถ่ายอยู่เพิ่นมาเลี้ยงอยู่บ้านผมซุมื้อนะครับเนาะไล่มาทางป่าพี่น้องครับ แต่ว่ามาแถวนี้นะครับติดนะครับเนาะ
ฉีดยาพ่นยาอยู่เลย
แต่ว่าก็เป็นลาหมู่พี่น้องครับ <laughs> โอเคครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ